สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น KBank แล้วก็หุ้น SCB กับการแตกลายธุรกิจอันใหม่นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ต้องบอกว่าในยุคนี้นะครับ เรียกว่ายุคแห่งการ disruption นะ อะไรที่อ่อนแอนะครับก็แพ้ไปนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกทีวี สื่อ หรือว่าหนังสือนะครับ แล้วก็รวมไปถึงร้านค้าต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งธนาคารเองก็เช่นกันนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตลอด 1 ปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ของธนาคารก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะ ทั้งการลดการควบรวม การคอลแลบกับบริษัทอื่นๆนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวธนาคารนั้นยังอยู่ได้นั่นเองและในตอนนี้นะครับ มันก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอีกก้าวหนึ่งของหุ้นในกลุ่มธนาคารทั้ง2หุ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น SCB หรือว่าหุ้น KBank นั่นเอง ซึ่งก็คือการแตกลายธุรกิจใหม่นะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเกี่ยวกับธุรกิจอันนี้นะครับ ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับตัวธนาคารหรือเปล่า แต่ถ้าเรามองในภาพรวมนะครับ มันก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันก็ได้นะ เพราะว่าในส่วนของธนาคารนะครับ ก่อนหน้านั้นเขาก็มีการพัฒนาในส่วนแอปในการใช้บริการของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พร้อมเพย์ การใช้โมบายแบงกิ้งอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้นะซึ่งธุรกิจที่แตกลายออกมาใหม่ของทั้งสองธนาคารนี้ก็คือแอปสั่งอาหารรูปแบบใหม่สัญชาติไทยนะครับของทั้งสองธนาคารนี้นั่นเอง ตอนนี้เราอาจจะกำลังหาหุ้นเทคภายในประเทศไทยของเรานะกำลังหายูนิคอร์นซึ่งยูนิคอร์นเราอาจจะติดกับภาพของหุ้นต่างประเทศนะครับ พวกหุ้น Facebook หุ้น Google อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งในประเทศไทยของเรานะก็อาจจะมาแฝงตัวอยู่ในหุ้นกลุ่มแบงก์ก็ได้นะครับ เราก็อาจจะต้องมาเรียนรู้มาศึกษาเพิ่มเติมกันหน่อยละกันสำหรับแอปสั่งอาหารของทั้งสองธนาคารนี้นะครับ เข้าใจว่าของ SCB น่าจะมาก่อนประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงทดลองใช้อยู่ เข้าใจว่าจะไปใช้จริงก็คือช่วงเดือนสิงหานะครับของ SCB ทีนี้ล่าสุดนะครับของ KBank ก็เพิ่งออกมานั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะของทั้งสองแบงค์นี้นะครับค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวกันเรื่องเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ทั้งการพัฒนาเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน การส่งข้อความผ่านไลน์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองแบงค์นี้ก็ค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวกันตลอดจริงๆนะ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่แตกลายออกมาของทั้งสองธนาคารนี้นะครับ ก็น่าจะขับเคี่ยวกันค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับโอเคครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันการสั่งอาหารของทั้งสองธนาคารนี้กันนะครับ ว่าเขามีจุดเด่นตรงไหนนะครับ โดยเรามาเริ่มที่ KBank นะ ของ KBank นะครับ ก็จะมีแอปสั่งอาหารที่ชื่อว่า eatable สำหรับ eatable นะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันสั่งอาหารรูปแบบใหม่ ซึ่งก็เป็นการไปหยิบเอาวิกฤตในครั้งนี้นะครับมาพลิกให้เป็นโอกาส อย่างเช่นในตัวแอป Table นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันในการสั่งอาหารทานที่ร้าน โดยที่เราไม่ต้องสัมผัสกันโดยตรงนะครับก็จะเป็นการสแกน QR code ภายในร้าน แล้วก็เลือกเมนูภายในร้านผ่านทางแอปพลิเคชัน eatable นี้เลยนะครับแล้วก็จิ้มๆเนาะแล้วก็สั่งออกไปได้เลย ซึ่งเราสามารถที่จะแยกกันสั่งได้นะครับ สมมุติว่าเรามาด้วยกันนะเราก็แยกกันสั่งแล้วก็คิดเป็นบิลรวมก็ได้นะหรือถ้าเราอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่หอพักนะครับเราก็สามารถที่จะสั่งอาหารจากที่ร้าน แล้วก็ให้ที่ร้านนะครับมาส่งที่หอพักหรือมาที่บ้านของเราก็ได้ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้ทางร้านมาส่งเอง หรือว่าจะให้ทาง partner อื่นๆ เป็นคนมาส่งก็ได้นะครับสำหรับความน่าสนใจนะครับที่ผมไปอ่านเจอในข่าวก็คือทางร้านนะครับไม่จำเป็นต้องโหลดแอปมาก็สามารถเข้าไปดูหลังบ้านของตัวเองได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญนะครับก็คือยังไม่มีค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับร้านค้าด้วยนะครับซึ่งมันก็เหมือนกับว่าเป็นการดึงเอาร้านค้านะครับเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะนี่คือแอปพลิเคชัน eatable นะครับของ KBank นะครับหรือว่าธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ต่อมานะครับของ SCB หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนะครับก็คือแอปพลิเคชัน robinhood สำหรับแอปพลิเคชัน robinhood นะครับก็คือเป็นแอปสั่งอาหารน้องใหม่ ซึ่งจากมุมมองของผมนะครับแอป robinhood จะมีความคล้ายกับแอปพลิเคชัน Delivery ทั่วไปนะซึ่งก็คือเป็นการสั่งอาหารนะครับและ ที่ร้านก็จะทำอาหารแล้วก็นำมาส่งให้กับเรานะครับผ่านทาง partner นะเขาก็จะนำอาหารมาส่งให้กับเรา ซึ่งเราไม่สามารถที่จะสั่งอาหารแล้วก็ไปทานที่ร้านได้นะครับไม่เหมือนกับของ eatable ของ KBank นะครับซึ่งแอป robinhood นะครับเป็นการจับมือกันกับสตาร์ทอัพในประเทศไทยนะครับอย่าง Skootar Thailand นะครับ Skootar เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับเขาจะทำงานเกี่ยวกับการส่งเอกสารการวางบิลอะไรต่างๆนะครับถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพก็น่าจะรู้จักกับแอป Skootar เป็นอย่างดีนะครับซึ่งการร่วมมือกันในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมมือกันแบบท้าทายของทั้งสองแบรนด์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น SCB เองก็ตามนะครับที่กระโดดลงมาเล่นในธุรกิจนี้ หรือว่า Skootar เองก็ตามนะครับที่ไม่เคยส่งอาหารเลยนะเพราะว่าโมเดลธุรกิจของ Skootar นะครับจะเป็นการไปรับส่งพัสดุรับส่งเอกสารแล้วก็วางบิลอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะครับก็เลยถือว่าเป็นความท้าทายของทั้งสองแบรนด์นะแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ค่อนข้างโดดเด่นนะที่แอป robinhood เขาชูขึ้นมานะครับก็คือฟรีค่าธรรมเนียมค่า GP นะครับ GP ก็คือ Gross Profit นะครับซึ่งมันก็จะช่วยลดต้นทุนของทางร้านลงนะมันก็เป็นการดึงเอาร้านค้าต่างๆนะครับเข้ามาอยู่ในแอปให้ได้มากที่สุดนะครับมันก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ของเขาอีกอันนั่นเองนี่ก็คือแอปพลิเคชัน robinhood นะครับเป็นแอปสั่งอาหารของทางฝั่ง SCB หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ถ้ามองกันถึงความน่าสนใจนะครับสำหรับผมเองผมให้ทาง KBank นะครับ เพราะว่าโดยปกตินะครับผู้บริโภคทั่วไปณตอนนี้นะเขาจะเน้นเรื่องประสบการณ์มากกว่านะครับแอปตัวไหนที่มันมีความแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยมันจะดูมีความน่าสนใจนะครับแต่ว่าถ้าแอปตัวไหนที่มันดูเหมือนกับพวกอื่นนะครับมันก็จะดูไม่มีความน่าสนใจเพราะว่าเขาไปเล่นมาหมดแล้วอะไรประมาณนี้ไอ้ตัวนี้มันก็น่าจะเหมือนกับตัวอื่นอะไรประมาณนี้แต่ว่าของ KBank นะครับเราสามารถเดินทางไปที่ร้านก็ได้แล้วก็สแกน QR Code ขึ้นมาแล้วก็เลือกเมนูอะไรต่างๆซึ่งเราก็สามารถแยกกันเลือกเมนูแล้วก็เอาเมนูทั้งหมดมารวมกันแล้วก็คิดเป็นบิลเดียวกันก็ได้อะไรประมาณนี้มันดูมีความน่าสนใจนะครับดูมีลูกเล่นให้เราได้เข้าไปเล่นอีกนะก็เลยคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะให้ความสนใจกับแอป eatable นะครับของ KBank แต่อย่างไรก็ดีนะครับฟังที่ผมพูดอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ 100% นะเราก็อาจจะต้องมารอดูกันนะครับว่าของทางฝั่ง KBank หรือว่าของทางฝั่ง SCB อันไหนนะครับจะได้รับความนิยมมากกว่ากันหรือว่าเขาจะได้รับความนิยมเท่าๆกันเลยนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับโอเคเปรียบเทียบธุรกิจที่แตกลายใหม่ของทั้งสองบริษัทนี้แล้วนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของงบการเงินกันบ้างดีกว่านะครับของทั้งสองบริษัทนี้เปรียบเทียบกันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับโอเคครับเรามาเริ่มกันที่งบแสดงฐานะทางการเงินกันเลยนะครับโดยเรามาดูที่สินทรัพย์รวมของหุ้น KBank นะครับก็อยู่ที่ 3,483,527 ล้านบาทสินทรัพย์รวมของหุ้น SCB นะครับก็อยู่ที่ 3,136,027 ล้านกว่าบาทต่อมาเรามาดูในส่วนของหนี้สินรวมกันบ้างนะครับของหุ้น KBank ก็มีหนี้สินรวมอยู่ที่ 3,033,814 ล้านกว่าบาทซึ่งเป็นหนี้เงินฝากอยู่ที่ 2 ล้านล้านกว่าบาทนะครับของหุ้น SCB ก็จะมีหนี้สินรวมอยู่ที่ 2,740,228 ล้านกว่าบาทเป็นหนี้เงินฝากอยู่ที่ 2 ล้านล้านกว่าบาทเช่นกันนะครับอาจจะเยอะกว่าของหุ้น KBank ประมาณ 70,000 ล้านกว่าบาทนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับสเกลประมาณใกล้เคียงกันนะสำหรับในส่วนของหนี้ NPL ในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับของหุ้น KBank ก็มีหนี้ NPL อยู่ที่ 3.86% ของหุ้น SCB นะครับมีหนี้ NPL อยู่ที่ 4.03% จากงบแสดงฐานะทางการเงินของทั้งสองหุ้นนะครับเราก็จะพบว่ามีฐานะทางการเงินที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้เงินฝากนะที่อยู่ระดับ 2 ล้านล้านเท่ากันนะครับถึงแม้ว่าของ SCB อาจจะเยอะขึ้นมากว่าหน่อยนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของหนี้ NPL ก็ใกล้เคียงกันนะครับของ KBank อาจจะน้อยกว่าของ SCB นะครับแต่ว่าก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนั่นเองต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับโดยเรามาดูที่รายได้รวมนะครับของหุ้น KBank ก็จะมีรายได้รวมอยู่ที่ 47,377 ล้านกว่าบาทซึ่งเป็นรายได้จากดอกเบี้ยอยู่ที่ 3,778 ล้านกว่าบาท ของหุ้น SCB ก็จะมีรายได้รวมอยู่ที่ 43,815 ล้านกว่าบาท ซึ่งเป็นรายได้ที่เกิดจากดอกเบี้ยอยู่ที่ 32,272 ล้านกว่าบาท และเมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับของหุ้น KBank ก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 6,581 ล้านกว่าบาท ของหุ้น SCB นะครับก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 9,251 ล้านกว่าบาท เมื่อเราดูในส่วนของผลประกอบการแล้วนะครับเราก็จะพบว่ารายได้รวมของหุ้น KBank อาจจะเยอะกว่าของหุ้น SCB นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะเมื่อคิดเป็นกำไรสุทธินะครับของหุ้น SCB กับมีกำไรสุทธิที่เยอะกว่าของหุ้น KBank ค่อนข้างเยอะเลยนะเมื่อเราลงไปดูในส่วนของค่าใช้จ่ายของหุ้นทั้ง2ตัวนี้นะครับเราก็จะพบว่าของหุ้น KBank ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะกว่าของหุ้น SCB นะในส่วนของค่าใช้จ่ายอื่นๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพนักงานนะครับสำหรับกำไรสุทธิก็เช่นกันนะครับของหุ้น KBank ในไตรมาส 1 ปี 63 ก็ลดลงมาจากของไตรมาส 1 ปี 62 เกือบครึ่งเลยนะครับก็คือของไตรมาส 1 ปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 10,000 ล้านกว่าบาท แต่ว่าของไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยอยู่ที่ 6,500 ล้านกว่าบาทนะครับ แต่ว่าของหุ้น SCB นะครับอยู่ในระดับเดียวกันกับของปี 62 เลยนะ ก็คือ 9,000 ล้านกว่าบาท จะบอกว่าของหุ้น SCB อาจจะรักษาระดับกำไรสุทธิได้ดีกว่าของหุ้น KBank ก็ว่าได้นะต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของความถูกความแพงกันบ้างนะครับของทั้ง2หุ้นนะโดยเรามาเริ่มที่ค่า PE นะครับค่า PE ของหุ้น KBank ก็อยู่ที่ 6.11 เท่านะครับของ SCB ก็จะอยู่ที่ 6.04 เท่านะค่า PBV นะครับของหุ้น KBank ก็อยู่ที่ 0.53 เท่าค่า PBV ของหุ้น SCB ก็อยู่ที่ 0.62 เท่านะครับสรุปก็คือถูกทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV เนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำทั้งคู่เลยนะครับสำหรับอัตราการจ่ายปันผลครั้งล่าสุดนะครับของหุ้น KBank ก็จะอยู่ที่ 5.50% ของหุ้น SCB นะครับอยู่ที่ 8.68% มาที่ Market Cap นะครับของหุ้น KBank ก็จะมี Market Cap อยู่ที่ 217,786 ล้านกว่าบาท ของหุ้น SCB นะครับก็จะมี Market Cap อยู่ที่ 244,482 ล้านกว่าบาท โดยที่อัตรา Free Float ของหุ้น KBank นะครับอยู่ที่ 74.48% ของหุ้น SCB นะครับอยู่ที่ 71.14% มาต่อกันที่จำนวนหุ้นนะครับของหุ้น KBank ก็จะมีจำนวนหุ้นอยู่ที่ 369 ล้านกว่าหุ้น ของหุ้น SCB นะครับก็จะมีจำนวนหุ้นอยู่ที่ 3,395 ล้านกว่าหุ้น โดยราคาล่าสุดนะครับของหุ้น KBank ก็จะมีราคาล่าสุดอยู่ที่ 92 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น ราคาล่าสุดของหุ้น SCB นะครับก็จะอยู่ที่ 73 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นข้อมูลย่อๆนะ อย่างไรก็ดีนะครับ ผมมองว่าธุรกิจอันใหม่ของเขาก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ มันอาจจะเป็นยูนิคอร์นในเมืองไทยเราก็ได้นะครับ เราก็อาจจะต้องมาหาดูมาศึกษาดูอีกทีนะครับ มันอาจจะมาหลบซ่อนอยู่ในหุ้นกลุ่มแบงก์ก็ได้นะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ